ถ้าเกินเพื่อนไม่ครับ
ไม่นะ
เหรอ
ใช่ครับ เพราะว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้ว
แล้ว
เจษเจษฎ์พิพัฒน์ออกมาตอบแล้วความสัมพันธ์กับสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกสรุปแล้วเนี่ยมีลุ้นหรือเปล่ากระแสคู่จิ้นที่มาแรงที่สุดตอนนี้ก็คงต้องยกให้คนโสดทั้งสองคู่อย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกับพระเอกหนุ่มชื่อดังอย่างเจษเจษฎ์พิพัฒน์หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยเล่นละครทองประกายแสดด้วยกันและถึงแม้ว่าจะแค่ไม่กี่ตอนทำเอาคนพร้อมใจกันลงเรือจิ้นคู่นี้เยอะมากๆโดยล่าสุดทางด้านหนุ่มเจษเจษฎ์พิพัฒน์ได้ออกมารายการแฉกับหนุ่มไบเบิลซึ่งนอกจากจะออกมาพูดถึงเรื่องซีรีส์ที่กระแสดีแล้วก็ได้เจอพิธีกรถามเจษถึงเรื่องความสัมพันธ์กับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกอีกด้วยทำเอาหนุ่มเจษก็ได้ตอบถึงเรื่องสถานะของสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกว่าอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
ตา
คำถามตรงๆเลยว่าเป็นคบกันอยู่หรือเปล่า
เออ แอบคบหรือคุยกันอยู่หรือเปล่าศึกษาดูใจหรือเปล่าเพราะโสดทั้งคู่
เออแอบคบแอบคุยกันอยู่หรือเปล่า บางคนเพราะว่ามีคนเขาบอกเอาภาพมาเปรียบ
เขาบอกว่าสนิทกันมากช่วงนี้
เออมาแมปกันเลยเนอะ
เทียบว่า เออว่าไปเที่ยวด้วยกันไปนู่นไปนี่ด้วยกันแอบมีใส่นาฬิกาด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้
ที่เดียวกันของใช้เหมือนกันวิวเดียวกันอะไรอย่าง
อ่า
เสื้อชงเสื้อ
งี้
ไม่มี
เชิ้ตเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีรูปไหมมีรูปไหม
อ๋อ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี ไม่มี
เราน่าจะมีรู้สึกบ้างนะเพราะใบเฟิร์นเขาก็เสน่ห์แรงนะเขาโสดด้วยตอนเนี้ย
ไม่คือผมกับเฟิร์นอ่ะ จริงๆผมกับใบอ่ะรู้จักกันก่อนที่จะถ่ายทอมแกแสครับ เพราะว่าผมเป็นเพื่อน
อันนั้นไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวพอรู้จักกันแล้วเป็นยังไง
ผมกำลังจะเล่าเรื่องราวไง
เออน็อตก็ไป
โอ้โห
ไอ้ก่อนนี่ก่อนจะรู้จักมันไม่ได้เกี่ยว
ดักคอน้อง น้อง
มันรู้จักกันหมดอยู่แล้ว
มันรู้จักแล้วเป็นยังไงเออร่วมงานใกล้ชิดแล้วเป็นยังไง
เออ คือ เจกำลังจะบอกว่ารู้จักกันมาตั้งนานแล้วเออส่นิ
ใช
แล้วไง
ทกันมาตั้งนานแล้ว
ก็รู้จักแบบผิวเผินไงแต่พอร่วมงานได้ใกล้ชิดกันได้เล่นบทที่
คืออยู่ในกองเนี่ย อยู่ในกองก็โอเค คือผมกับเฟิร์นอ่ะ เฟิร์นเขาจะมีความแมนแมนถูกไหม
อ่าอ่าใช่ใช่
อ่า
ใช่ เราก็จะเป็นคนตรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะคุยกันแบบเหมือนเพื่อนผู้ชายคุยกันนะครับ
อืม
อืมชอบก็บอกว่าชอบเลย
ใช่ อะไรแบบนี้
เอาก็พูดตรงๆไง
มาแล้ว
ไม่ไม่ไม่เป็นเพื่อน
มาแล้ว
ถ้าคุณจะถามเขาว่ายังไง
กัน
สืบจากน้อง
สรุปแล้วชอบหรือเปล่า
เออมี
เออเออ
อ่ะนี่คือคำถาม
เริ่มแบบว่ามีความรู้สึกอะไรเกินเพื่อนไหม
ถ้าเกินเพื่อนไม่ครับ
ไม่นะ
เหรอ
ใช่ครับ เพราะว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้ว
แล้ว อ๋
ใช่ใช่
อ๋อ
อ
ใช่
มีโอกาสไหม
เออ
คุณเจต
แต่ว่าเฟิร์นส่วนใหญ่ถ้าเขาจะมีแฟนเนี่ยเขาจะเริ่มจากเพื่อนเสมอนะ
เออ อาจจะคบ
พี่ก็จะเอาให้ได้เลยอ่ะ
ตามสคริปต์
อ๋อ ใช่เหรอ อ๋อ
ก็จะอย่างนี้เสมอจะเรียนรู้จากเพื่อนกันไปเรื่อยๆนะ
ไม่ไม่ไม่เป็นเพื่อนกัน คือคือผมว่าผมผมสบายใจกับกับการที่รู้จักกับใบแบบนี้
ทรงนี้แบบนี้
เท่านี้ใช่ครับ
อืม
จบละครแล้วมีพูดคุยกันต่อไหม
ก็มีไปนัดเจออันนี้มีครับพูดตามตรง
แสดงว่ารู้กันจริงดิที่แบบถ่ายที่เดียวกันรายการเหมือนกันอะไรเงี้ย
ผมไม่เห็นถ่ายที่เดียวกันอะไรนะ แต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่าคือผมเป็นเพื่อนกับไอ้นนท์
เออเออ
อินทนนท์น่ะ และนนท์น่ะเป็นเป็นเป็นพี่น้องสนิทกับไอ้ใบเลย
เอ
อื
ก็เลยแบบ
ม
อ
มีนัดเจอบ้างมีไปตีแบดบ้างมีแบบนัดกินข้าวบ้างอะไร
อ่าฮะไป hang out กัน
เออ
เงี้ยใช่ครับ
อ๋อ
เราชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน
ใช่ ฮะ
มันชอบตีแบดเหมือนเหมือนกันก็เลยทำกิจกรรมคล้ายๆกัน
เราก็ไม่ได้ตีกันสองคนพี่ ตีกันตั้งหลายคน
ซึ่งเขาบอกว่ามีการแบบว่ามีเช็คอินภาพถ่ายสวยๆคนไปโฟกัสที่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำ
เออนี่ไง เออ
เสื้อแจ็คเก็ตสีดำ
เพราะแฟนคลับตาดีเขาจับสังเกตได้ว่าเออเสื้อตัวนี้บังเอิญเหมือนกันมากๆเลย
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอ
มัน
อันนี้ใช่ไหม
นี่ไง
อ่า
อ่
นี่ไงเนี่ยอ่า
เออ
า
อ่า
หรอ
เนี่ยพี่มันเหมือนจริง
อันน่ะ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เอาไอไอเราก็เอากับเขาด้วยเหรอ
เออ
เออ
อันนี้ อันนี้เสื้อตัวเดียวกันเลยล่ะอ่ะ
เออเออ
เก้าอี้ตะกี้เนี่ยอยู่ด้านหลังเป็นคนถ่าย
เออ
ไม่ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะดูอ่ะเอา
รูปนี้เหมือน
อ่า
เอาเอารูป
ทำไมวันนั้น
ใช่ไหม
สองรูปมาประกบอ่ะ
อ่ะ
อ่านี่
อ่ะดูดิ
รูปนี้ผมลงประมาณหลายปีที่แล้วเลยนะ
เฮ้ย ดูกระจก reflect เป็นทะเล
อ่ะดูสิอ่ะอ่ะ
อ่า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 
เอาแล้ว
ผมถ่ายในสตูดิโอรูปนี้
อ่า นั่นน่ะกระจกเป็นทะเลนั่นน่ะน่ะ
ไม่ใช
ถูก่ นั่นน่ะมีเรือประมงลำด้วยนะ
รูปนี้ผมลงไว้นานมากๆแล้ว
เออ
แล้วเหมือนใบเพิ่งจะลงรูปนี้ไม่นานมานี้เองมั้ง
เออ โอเค
อ่ะดูเสื้อของใบ
เสื้อใช่ไหมเสื้อ
ผมไม่รู้เลยจริงๆผมไม่ไม่ไม่รู้เลยว่า
เสื้อของเราไหมอันนี้เสื้อของเราไหม
อันนี้เสื้อผมยืมมาครับ
อายืมใคร
เอาเสื้อยืม่มา
ใช่พี่ปาล์ม
อ่
อ่า
พี่ปาล์มไปยืมมา
า
เฟิร์นอาจจะยืมปาล์มใส่เหมือนกัน
เป็นไปได้อะไรวะเนี่ย
อ๋อ
สรุปแล้วสถานะต้องถามว่าสถานะหลายๆคนเขาก็เริ่มแบบว่าจับตากันแล้วว่าคู่นี้
ครับ
เหมือนตั้งแต่งานวันเกิดใบเฟิร์น
อืม
ก็เหมือนแบบทั้งคู่ก็จับตา มองว่าเฮ้ยเหมือนน่าจะเป็นเขาเป็นลุ้นกันมากกว่า
ลุ้นเขาลุ้นกัน
อ่ามีแฟนคลับอยากจิ้นกัน
คือจริงๆผมก็เห็นข่าวแหละครับถ้าพูดตามตรงนะแล้วผมก็รู้สึกว่าถ้าเราสบายใจสะดวกใจอะไรแบบไหนอ่ะอย่างอย่างวันเกิดอย่างเงี้ยคือเราเป็นเพื่อนกันเราสนิทกันอ่ะผมว่ามันก็ควรไปเราไม่ควรจะมานั่งเลี่ยงว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยใบเดี๋ยวเป็นข่าวปะวะอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออ
ใช่ผมก็ไปด้วยความสนิทใจคือใบก็บอกว่าเออก็มาเลยก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่าฮะแบบนั้นดีกว่าเนาะ
อืม ใช่ก็เป็นเพื่อนกันก็เพื่อนกันใช่ครับ
ไปได้สบายใจทั้งคู่ด้วย
ครับผม
นะฮะ
ถ้าพัฒนาแล้วก็มาบอกแล้วกันอยากรู้
จ้านะครับผมเพราะตอนนี้ก็หลายร้อยคอมเมนต์นะ
วันนี้พี่น็อตมาแรง
เจดใบเจดใบ
พี่น็อตมาแรงเหลือเกิน
เขาบีบมาให้เล่าอย่างนี้
เออ
นะก็เบอร์ล่าสุดก็คือวันเกิดนั่นแหละอ่ะอยากจะบอกคนที่ติดตามข่าวนี้ว่ายังไงบ้างเพราะเดี๋ยวจะ
ครับ
ไม่
ไปคุยกับใบเบิร์นต่อแล้วใบเฟิร์นให้จบก่อน
โอ้
เฮ้ยทำไมใส่เสื้อเหมือนกันอ่ะ
หลายใบเหมือนกันโอ้ใส่เสื้อเดียวกันทั้งงานเลย
ทั้งงาน
อ๋อเสื้อกองเสื้อกอง
ใช่ครับ
อีป้งอีปั้น
เออคุณนายไงแล้วคุณนัท
โอ้
เออ
เฮ้ยจริงๆผมขอบคุณมากคือจริงๆผมออกมาแค่ห้าหกตอนในทองประกายแสดนะครับ
เอาเรื่องใบเฟิร์นลูกทอประกายแสกไม่ต้องไป
ครับ
ใช่ใช่ใช่ไง
โปรโมทเรตติ้งมันดีอยู่แล้วลูก
แล้วผมรู้สึกว่ามันมันไม่ได้เป็นแบบนี้นานแล้วกับการที่แบบคนจิ้นละคร
โดนจับคู่เออ
มากๆอ่ะแล้วจับคู่กันอ่ะผมก็รู้สึกว่าเออมันประสบความสำเร็จทางทางทางละครทางการแสดงของเราทั้งสองคนก็ขอบคุณไทยใบเฟิร์นแล้วก็ขอบคุณแทนตัวผมเองด้วยครับขอบคุณที่ดูทองประกายแสดครับผม
ครับ ครับอ่า
อ๋อ
แล้วอยากจะบอกข่าวคนที่เขาคบหาว่ามีโอกาสลุ้นมีโอกาสที่แบบว่าทั้งคู่จะเป็นเพื่อนสนิทกันไหม
เออ
ก็สนิทอยู่แล้วไม่มีเป็นอะไร
เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าสมมติไปเห็นน้องเจกับน้องใบอยู่ตามสถานที่ต่างๆก็ไม่ต้องแปลกใจ
คือไม่ได้อยู่สองคนอยู่แล้วครับ
อ๋อ
คือยังไงก็ไปกันเป็นกลุ่มอยู่แล้ว
คือเราก็จะไปหลายๆคนในสไตล์ของเรา
ใช่
มีเกราะป้องกันเยอะ
เออ
ไม่ใช่
ปลอดภัยนะ
เราเป็นกลุ่มใหญ่ๆเรา
อ๋อ อ๋อเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
นัดเลยจะพาน้องออกมาได้อยู่แล้ว
วันนี้เขาซิ่งเหลือเกินพี่น็อต
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็กลายเป็นคู่จิ้นที่หลายคนเนี่ยเชียร์กันมากๆกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับหนุ่มเจษเจษฎ์พิพัฒน์และทางด้านสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั่นเองค่ะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเล่นละครด้วยกันงานนี้ก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนๆเนี่ยแห่ลุ้นแห่จิ้นกันสุดๆงานนี้หลายคนก ต่างจับตามองความสัมพันธ์กับคู่นี้กันเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าทางด้านเจษเจษฎ์พิพัฒน์เนี่ยก็ได้ออกมาตอบเคลียร์ชัดแล้วค่ะเป็นที่เรียบร้อยกับสถานะของสาวใบเฟิร์นนั่นเองค่ะ ว่าก็ไม่มีความรู้สึกที่คิดอะไรเกินเลยไปมากกว่าเพื่อนนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าทางด้านหนุ่มเจษเนี่ยก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แต่ยังไงก็ต้องรอฟังจากปากสาวใบเฟิร์นอีกทีนึงด้วยค่ะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ